โอเค เดี๋ยวมื้อนี้เรามาวิเคราะห์ทองคำ เรามาเบิ่งใน เอช สี่ เอช สี่ เราก็เห็นว่าตอนเนี้ยมันยังเป็น trend line ขาขึ้นอยู่ แต่ว่า trend line ขาขึ้นในส่วนเนี้ยมันยังบ่ชัดเจนว่ามันจะขึ้นได้บ่ ถ้ามันจะขึ้นได้ ถ้าว่ามันจะขึ้นได้มันต้องมาเล่นเก็บของนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นไป ลักษณะการขึ้นของมันมันจะขึ้นเป็น cycle ฉะนั้นเราจะมาตี trend line ก็คือว่าตีส่วนเนี้ยขึ้นมานี่ เราก็จะเห็นจุดมันว่าตอนเนี้ยมันมาเล่นเลเวลห้าสิบจุดหนึ่งแหละ ธรรมดาถ้ามันจะขึ้นมันจะต้องขึ้นไปเป็นไปต่อเลย ตัวนี้มันจะเป็น low เพื่อหักคล้ายๆคือกับจุดเนี้ย ฉะนั้นโครงสร้างราคามันโครงสร้างราคาขาขึ้นก็จริงเนาะ เรานับเป็นโครงสร้างราคาเราก็จะนับจุดนี้เป็น high อันนี้เป็น high ว่าตัวนี้จะสูงสุดลงมาเนี่ยขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้มันขึ้นมาอยู่หอนี่มันก็คือ break of structure ขึ้นมาถึงตัวนี้มันจะเป็น high ที่สูงขึ้นและย่อลงมาอันนี้จะเป็น คิว เอ็ม ก็คือถ้าว่านับจากตัวนี้ขึ้นไปกรณีตัวเนี้ยเมื่อนั้นมันลงมาหอนี่มันโบวิดสามสิบแปดจุดสองก็คือว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้น
เริ่มต้นเริ่มต้นเราจะมี
มันก็เลยขึ้นไปมันไปเทรดเนาะและก็ถือแหงข่าวนอนฟังถูกลงมาฉะนั้นโครงสร้างราคาของมันจะเปลี่ยน ก็คือว่ามันจะลงมาเทรดประมาณหกสิบ
เป็นวัตถุไฟ
มันจะเป็นโครงสร้างราคาเทรด แต่ถ้าว่ามันเทรดแบบนี้ได้แล้วมันบอก เราก็จะมาเบิ่งว่าเราจะหาจุดเข้าในจุดใด อันนี้เป็น เอช สี่
ให้น้ำแบบ
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ Time Frame Day กันว่ามันมีจุดใดที่น่าสนใจในการที่จะเข้า buy หรือเข้า sell เดี๋ยวเราลบ เราก็จะเห็นว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุด buy ที่ค่อนข้างว่าโอเคเนาะ สังเกตจากไส สังเกตจากการขึ้นของมันแต่ละครั้งอะ ขึ้นแล้วย่อ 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 แต่ว่าการขึ้นชุดนี้มันก็คือว่า day มันปิดเป็นเป็น พี เอ sell เราก็จะมองเป็นหน้า sell สำหรับมันบ่ต้องเบิ่งหน้า buy เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราอาจจะมีหาจังหวะในการ sell เข้า หาจังหวะในการ sell เข้า แล้วเราจะ sell จั่งใดล่ะ ก็คือเดี๋ยวเรามาตีกรอบมันหน่อยหนึ่ง เราจะดึงไส้มันจั่งซี้ ดึงมันซี้ ความจริงแล้วน่าจะ sell ก็ sell ได้อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง time frame เอช หนึ่ง เราก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยมันลงมาเทรด เทรด เทรดเทื่อที่สอง แต่ถ้าว่าจุดเนี้ยมันขึ้นมาบ่ได้จุดนี้เราก็บ่สามารถเล่นได้ แต่ถ้าว่ามันลงมาเลย มันลงมาลุ่มพี่เลย มาฮอดส่วนนี้เราก็จะเบิ่งเป็นหน้า sell ลงมาลุ่มพี่มาเล่น time frame ใหญ่ และเราเห็นอยู่ว่า time frame ใหญ่มันเป็น supply แล้วก็เป็น เออเป็น demand demand ที่ คนน่าจะมีคนก็ถ้าซื้อค่อนข้างหลาย ฉะนั้นเราจะมารอ buy อยู่โซนนี้แล้วก็ขึ้นไปถึงการที่จะเข้ามัน เพราะว่าโครงสร้างใหญ่มันอาจจะเป็นขาขึ้น ฉะนั้นเราเบิ่งหน้า sell ก็คือรอถ้ามันขึ้นมาเถอะโซนนี้ก็ sell ลงมา เมื่อนี้ก็เล่นหน้า sell อย่างเดียว sell อย่างซี่แหละจังหวะนี้ แต่ว่าถ้าเล่นจะถ้าจะเล่น buy นี่ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงเพราะว่า time frame น้อยมันลง time frame ใหญ่มันขึ้น ฉะนั้นเรามารอถ้าเบิ่งว่ามันจะ break trend ตัวนี้ไปได้บ่ break break line ตัวนี้ไปได้บ่ถ้ามัน break line ไปได้ก็ถือว่ามันจะลงมาต่อมาเล่น supply แต่ถ้ามันเบรกบ่ได้มันก็จะเนิบๆขึ้นแล้วเราก็ตบ sell อยู่แถวเทิงโซนซับโซน supply สองสาม supply อยู่เทิงเราฉะนั้นก็บ่มีอิหยังเรามารอ limit ไว้นี่เลย จุดหนึ่ง limit ไว้นี่เลยจุดหนึ่งสองสามจุดการที่จะเข้าหรือว่า sell ส่วนว่า buy เราก็ตั้ง limit buy อยู่นี่ ตั้ง limit ไว้เลยก็ได้ นี่ครับจะใส่เป็น supply buy ส่วน buy อยู่ลุ่มนี้สองโซน แต่ว่าน่าสนใจโซนนี้น่าจะแดง แต่ว่ามันน่าจะแดงมาเป็นคลื่นคลื่นขาลงขึ้นไปต่อสำหรับการวิเคราะห์ทองคำวันนี้เราก็จะประมาณนี้ขอขอบใจ